เดี๋ยวได้ไปลูกเดี๋ยวได้ไป
รอก่อนค่ะ
รอก่อนค่ะเดี๋ยวรอก่อนค่ะ ไปแม่ง
ปีกับ11เดือนเชียว วันนี้อยู่สวนสัตว์ขอนแก่น อืม
สนุกมากเหรอคะ สนุกมากเลยคะ
อืม
เหนื่อยหรือยังลูกเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยแล้วกินน้ำลูกกินน้ำ โอ้ย แต่งอีกเลย เราก็เต้นมันก็ได้นั่นแหละ นั่ง ไม่เหนื่อยเพราะคนทำให้เด็กๆไปก่อน นั่งรถคันที่บอก นั่งนะเขา เอ้า คือว่านั่งเดี่ยวสิ โอ้ยสวยไปเบิดลิดเลยเอ้า
ลิงลิงลิง
ลิงจ๋อเชียว
เห็นต้นไม้ก็สวย คุณอ่ะ คุณอ่ะ นั่งมาได้เต็ม มา มีกาใต้ บ๊ายบายปาลินนะบ๊ายบายปาลินบ๊ายบายปาลิน
จับนะคะจับ
โอเคครับโอเคครับ บริการรถชมวิวนะฮะรถจะจอดขึ้นได้ลงตามจุดตามสถานีฮะรถไม่ได้จอดรอนะครับแต่ชมได้ไม่จำกัดเวลาฮะเป็นรถหมุนเวียนฮะ คันไหนเข้าไปขึ้นได้ทุกคันนะครับขึ้นลงตามป้ายครับนะฮะซื้อบัตรหนึ่งครั้งได้หนึ่งรอบนะออกมาด้านนอกเราจะเข้ามาใหม่ซื้อบัตรใหม่นะฮะ มาชมด้านซ้ายด้านซ้ายมือฮะ ซ้ายมือเราเป็นนกฟลามิงโก้ฮะ
อุ้ยนก
ฟลามิงโก้ฮะฟลามิงโก้คาริเบียนกับฟลามิงโก้ใหญ่ครับมีสองสีฮะคอย จ้า ตัวดำเป็นหงส์ลูก จ้าซ้ายมือด้านในตู้กระจกก็จะเป็นนาคครับนาคเล็กเล็บสั้นฮะ แต่เที่ยวไปลงจุดหมีก็เดินย้อนกลับมาชมก็ได้นะฮะ ต่อไปสถานีที่หนึ่งครับสถานีหมีฮะชมหมีชมนกนะฮะเราจอดบนโซ่ลงได้นะฮะเราชมเข้าไปข้างในเรื่อยๆได้ครับถ้าเราจะขึ้นรถเราก็รอตามป้ายตามสถานีเป็นรถหมุนเวียน คันไหนเข้ามาก็ได้ทุกคันฮะ จะจอดได้เลยครับชมหมีชมนกนะฮะเราจอดบนโซ่ลงได้นะฮะ
อย่ามาดูหมีเร็ว What the fuck? เขาบอกว่าให้ตัวใหญ่
อุ๊ย หมี หมีอหย่างนะ คือคนเลย เอ้า คนเนี่ยหันเชียว นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆ
โอ้ย พี่หมีแพนด้า
เห็นพี่หมีไหมคะ
ร่มไม่ได้เอามาเลย เห็นไหม เห็นพ่อเพิ่น ลูกหันแล้วสีหอมเจ้า
เออ เอ้า พี่หมี
หมา
อ๋อ
หมา
เคาะกระจก เอาน้ำแม่ก็ไม่ได้พกมา
ซื้อบ่อึด มองซื้อหัน
หมีหมา
หมีหมา
เขาเรียกว่าหมีหมา
หมีคน หมีหมา
บัดนี้พ่อเพิ่นได้สิได้อุ้มบัดนี้ลิ้น
ไป ต่อไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่หมีแล้ว
คน หมีคน
บ๊ายบายพี่หมี
อิ่มลูก
หมีควาย
ควายหลับปุ๋ยเลย
หลับปุ๋ยเลยค่ะ
มีกี่ตัวลูก
ตัวนั้นก็มี มีกี่ตัวนับดูนะ หนึ่ง สอง
มีกี่ตัวคะ
สองตัวค่ะ
มาดูนก มาดูนก
สองตัวค่ะ
มา มา มันห้องดิ
นกอะไรเชล นกกระยางขาวป่ะเชล
เห็นนกไหม
พูดอ่ะ พูดอ่ะ พูดอ่ะ
รถมา วิ่งรถมา ยันรถมาดูไหม ใช่ลูก ให้พ่อลงคลิป
ตกด้วย โอ้ย มานกยูง นกยูงลำเพน นกยูงลำเพนเห็นไหม
โอ้ นก
มันน้ำ
ป๊าด
โอ้ อันนี้เข้ามาในคอกมันเลย
อันนี้เข้ามาในกรงเลยนี่
เข้ามาในคอกมันเลย
มีน้ำพุธรรมชาติ มันจะเย็นไหล
รูปไหนแอน แอนมาถ่ายรูปให้ลูกหน่อย
บ่
สวยค่ะ
มาถ่ายกับแม่อยู่นะ เดี๋ยวถ่ายอยู่นะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
บ่เคยเห็นเลยนี่
เออ เห็นไหมลูก
โอ้ย ย่านยาย
ย่าน
รถจะมานี่ เชลขึ้นรถขี่
รถกลับอันนี้ รถจะกลับมาทางไหน
น้องเชลเก่ง
ฟังดิ ฟังเสียงนกร้อง มันร้องยังไงลูกนั่น แอนพี่นะ มาเบิ่งใกล้พี่นะ พี่นะ แอนใกล้แอน
อยู่ไกลอยู่นะ
ไก่แจ้
เอายังไงคะ เอาตัวอะไรคะ นกพิราบ
นกพิราบ
ไม่ใช่
ตัวอะไรคะ
กลัว
กลัว
นี่นกอะไรกันเนี่ย
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าหลังขาว
ไก่พญาลอ
นี่ไก่ฟ้าพญาลอตัวนี้
ไก่พญาลอ บ่เห็น
คือบ่มี
ได้มาดูที่จะรับ
เอ้า ยีราฟ ยีราฟด้วย
ขี่ลูก แอน
เอาไปขี่ยีราฟแล้ว เอาไปขี่ยีราฟแล้ว ขี่ค่ะ
แอน
กวาง นี่น้ำยายเอาน้ำอะไร
อะไรลูก แม่ขึ้นขี่
กินน้ำหวานบ่ลูก
โอ้ยโอ้ย
อ่ะแอน แอนนั่นนี่
พาขึ้นขี่ยีราฟแม่
ตัวใหญ่
ๆ โอ้ย จะขี่นี่เหรอคะ
พอไหมครับน้ำ
น่ากลัว
โอ้ย น่ากลัว
รถไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เชล เชลเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เชลเหนื่อยไหมคะ
ไม่ไปค่ะ อ้าว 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 แอนเนอร์ แอนเนอร์ เอาไปได้หมดเลย ไปได้หมด ตาดี
เบิ่ง บ่อยู่ซื่อๆ เชล เชลมาหาพ่อมา จึ๊บ มาถอดรองเท้าค่ะ ถอดรองเท้า ร้อน ร้อน
เปลี่ยนหลอด ไหนบอกว่าไม่กิน
อร่อยไหมคะเชล
กินกับแม่บอกว่า ไอ้นะ
อร่อย นี้ระหว่างทางก็จะมีร้านน้ำด้วยนะครับ
เอาขึ้นนั่งไหมแอน เอาลูกขึ้นนั่งไหมนะ
ขึ้นบนนั่งยาน
ย่านเหรอ
เออ
เดี๋ยวแม่พาขึ้นแล้ว
นั่งเลยค่ะ นั่งเลย นั่ง นั่ง
ขึ้นนั่งลูกนะ แซ่บปะยาย แซ่บค่ะ ของกิน
ขึ้นรถนี่หลับแบบนี้
เพิ่มพลังไหมลูก เพิ่มพลังก่อนไหม เพิ่มพลังไหม เพิ่มพลังไหมคะ เพิ่มพลังไหมคะ
เจ้าจะใส่พลังไหล ยังบ่เบิดเลยเด้นี่ สวนสัตว์นะ
ยังไม่ได้เครื่องเลยลูกเอ้ย
ไปอีกไกลเด้นี่
สวนนะ สวนดอกไม้ สวยจังเลย ย่ากลัว จับย่าหน่อย ย่ากลัวลิง โอ้ย
ลิงใหญ่
ว้าย ยาย ย่ากลัว
ลิงกระรอกน้อยว่ะ
ลิงลมบ่
นั่นน่ะ ฮะ ลิงกระรอก ป้าป้า เดินเดินเดิน
ฟังดู ขอให้เดินทางปลอดภัย จับ มังกี้ มังกี้กันกินลิฟ มังกี้ด้วย ทางนี้ ทางนี้
ตัวเล็กจังเลย
ทางนี้เชล
มีแต่ลิงน้อย
เชล เชล เห็นไหม คุณอุลังอุตังทางคุณ มังกี้ไหมนี่
เอ้า
มังกี้น้อย
ป๊าด ตัวส่ำขวดโค้กนี่
น่ารักจังเลย
ที่ไหน
นั่นเด้
เอา
ลิงข้างแว่นบ่แม่นบ่
เออ
เพิ่นน่ะ ไปแล้ว แล้วผมเพิ่นบ่ไง
เจ้าเห็นไหมคะ เห็นพี่ลิงไหม บอกผู้เดียว โอ้ นี่บอก โอ้ นี่ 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 โอ้ คนนอกก็มานี่ ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก
ลิงเจี๊ยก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 
เห็นไหมเพื่อน เพื่อนใส่กระโปรงสีชมพูเนี่ยลูก เห็นไหม
ที่บ้านเย็น
เพื่อน
ชามองกล้อง
เห็นไหมเพื่อน เห็นไหม
ไปนั่งตรงนู้นดิ
เออ
งำขี้ขี้นะ
น้องงำ
เอ้า โอ้ย มีน้ำพุด้วยเร็ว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 
พี่
พูดอะ พูดอะ
พูดอะ
พี่ พี่มาพี่ มาสั่น
เดินหน่อยค่ะ เดินหน่อย
หนูใหญ่
หนูมา
หนูใหญ่ค่ะ
หนูมา
ป้าป้า
มาถ่ายรูปกับย่ากัน โดนดุแล้ว เห็นหรือยังล่ะ
เห็นไหม
เห็นคุณย่าเห็น
ลิงกินกล้วยอยู่
ลิงกินกล้วยอยู่
โอ้ แสดงว่าเธอเห็นมองไกลนี่นี่เซียว
ลิงกินกล้วยอยู่
เอา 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 เชียว เชียว ดู มีกี่ตัวนับดิ มีตรงนี้วะ
เห็นลิงไหมคะ
เออ ศูนย์แล้วนี่ เห็นไหม
นั่น เห็นลิงไหม
เออ โอ้ย ย่ากลัว
แม่กับลูก
ยาย ย่ากลัวแล้วคุณยาย เห็นย่ากลัว
เห็นไหม เห็นไหม
<laughs>
คนกำลังจะนอนมาทำเสียงทำไม
เออ แม่ลูกได้นะ
แม่ลูก เพิ่นสูนให้เขา
<laughs>
วานอนเลย
เออ
ไม่จับนะ
ไม่จับนะ พี่เชลบอกไม่จับนะ
เจ้าของกันเดี๋ยวคุณเจ้าของลิงบัดนี้
ลิงไม่จับนะ
ลิงไม่จับนะ พี่เชลตีนะ พี่เชลเติมพลังก่อน
เชลเพิ่มพลังก่อน
มีแพนด้าด้วย
แพนด้าด้วย เอ้า
ไม่มีแพนด้า
ไหนอะ
ลิง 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 ลิงมาแล้ว
โอ้ย กระเด็นเดี๋ยวกระโดดลงมาแต่หุ่นสูง
ไม่ได้ออกกำลังกายก็เหนื่อยแหละเนาะ
หนูยักษ์ หนูยักษ์ค่ะ หนูยักษ์ หนูคาปิบาร่า หนูยักษ์ ตัวกินมด
บุยบุย อุ้ย แรดตัวใหญ่จังเลย
เชลเห็นแรดไหมคะ นู่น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 
แรดขาว
นี่ไง ปีที่แล้วเขามาเนี่ย อยู่ตรงนั้นไง ที่ให้อาหารน่ะไง นั่นไง
ตอนนั้นเราถ่ายไกลอยู่เลยเนาะ
ไปพ่อพาลูกไปขี่แรดไป ขึ้นไหมลูก ขึ้นไหม
ครับ
นั่นเพื่อนๆ ไปดูแรดลูก เพื่อนๆ ไปดูแรด
อื้อหือ
เฮ้ย มาแล้ว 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 บัดนี้ เห็นไหม เขาแหลมเลย
แรดมาแล้วเชล
ตรงนั้นไม่ใช่เขามันนะลูก เขาเรียกว่านอแรด
แรดมาแล้วค่ะ เอ้า
แรด
เอ้า
โอ้ย เท้าใหญ่จังเลย อย่างกับเท้าช้างเลย อย่างกับเท้าช้างเล็บแผ่นเลย อยู่ไสล่ะ ย่านทำบัดนี้วิทย์ ว้าย ว้าย
แรดมารออาหารแล้ว
เอาเรียกคุณยายมาดูแรดเร็วๆ เร็วๆ